สวัสดีครับมื้อนี้มาเปิดกล่องสุ่มนะครับ กล่องสุ่มนี่ สุ่มจากทางบ้านนะครับพี่น้องส่งมาให้กิน <laughs> ลองเบิ่งว่า สิมีหยังแหน่ครับมื้อนี้ กล่องสุ่มนะครับ บ่แม่นของ เพจดังนะครับเด้อ ส่งมาจากบ้านเฮามาลุ้นกันครับว่า กล่องสุ่มนี่ สิมีหยังแหน่ครับ เบิ่งกันเลยครับ เดี๋ยวนะครับ เปิดก่อน <laughs> มาลุ้นกันครับ กล่องสุ่มครับผม โอ้ ยังนี่หน่อไม้ครับ นี่หน่อไม้หน่อไม้ ยานางโอ้ ยานางแก้วแก้ว ยานางครับ หน่อไม้ครับโอ้หน่อไม้หลายขนาด เห็นจังซี่ แซ่บกว่าหน่อใหญ่เด้อครับนี่หน่อไม้แบบนี้ผู้คันผู้ใดบ่เคยกินนี่สิว่ามันหน่อน้อยครับแต่ว่าอันนี้บอกเลยว่าแซ่บกว่าหน่อใหญ่ หายากมันแซ่บญ้อนว่ามันหายากครับ <laughs> แต่ว่ามันก็แซ่บอยู่ครับโอ้พริกครับลูกโดด โอ้กล่องสุ่มนี่ได้การ โอ้นี่ครับของแท้เห็ดปวกครับผม อยู่กรุงเทพก็ได้กินเห็ดปวก กล่องสุ่มครับ โอ้หน่อไม้หลายครับหน่อไม้ หน่อไม้น้อยครับหน่อไม้ อิหยังก่อนล่ะ หน่อไม้เกษียณเนาะครับเนาะโอ้ผมก็ลืม
เกษียณ
เออหน่อไม้เกษียณโอ้ยบ่แม่นหมกม่วงเนาะ <laughs> อันนี้ส้มปลาครับโอ้ หอมห่วยเลยครับว่าจะเปิดออก บ้า หิวเข่าเลยครับ บัก ข้อครับ <laughs> โอ้บักข้อภาษาไทยเขาเอิ่นหยังผมก็บ่ฮู้จักนะครับฮู้จักแต่ว่าบักข้อโอ้ หน่อไม้ครับ หลายหลาย โอ้ นี่ครับ กล่องสุ่มจากทางบ้าน ขอบคุณครับ